ฆ่ามัน
รีบพาไทยออกไปแล้ว เร็วเข้า ไปเลย
แล้วเธอล่ะ
เดี๋ยวฉันจะรีบตามไป เดี๋ยวก่อน ถ้าฉันไม่ตามไป ฝากบอกเขาด้วยนะ ว่าฉันรักเขา
ฉันไม่รับฝาก เรื่องนี้เธอต้องบอกกับเขาเอง อย่าขยับจะดีกว่าแคท งั้นฉันฆ่าเธอแน่ ไอ้คนทรยศ
สั่งใจไม่ให้มันสั่น มันก็ไม่ฟังเท่าไร ถามตัวเองถ้าช้ำปางตายจะทำ